สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน แม็ก Mocyc นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็ถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้ด้วยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามาลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับอย่างวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้าใหม่นะครับคันข้างหน้าผมคันนี้นะเป็นรถมือสองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถมือสองนะแต่คันนี้เป็น PCX ปี 2021 รถจดปี 2021 เลยนะครับผมแล้วก็เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ประวัติความเป็นมานะครับก็คือเป็นรถที่ลูกค้านะครับนำเจ้า PCX คันนี้มาตีเทิร์นกับ Forza 300 ของทางร้านนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าสภาพรถนะครับใหม่กิ๊บขนาดไหนกันเลยนะครับอ่ะมาดูกัน กระจกมองข้างคันนี้เปลี่ยนมานะครับจะเป็นทรงของ Rizoma นะครับนี่นะครับเป็นทรง Rizoma เอานะครับแล้วก็ ที่เปลี่ยนเห็นได้ชัดนะครับก็คือ Kevlar นะครับชิ้นนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วชิ้นนี้นะครับอาจจะเป็นสีดำหรือสีแดงนะครับแต่อันนี้เจ้าของเขาอยากให้มันดูแบบกลมกลืนกับรถแล้วก็มีความแบบแต่งๆนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ Kevlar นะครับแล้วก็ไฟหน้า LED นะครับแสงสีขาวไฟหน้าสวยนะครับไม่มีรอยตำหนิเลยรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าชุดสีนะครับเงากริบเลยนะครับนี่บังโคลนหน้าไม่มีรอยตำหนินะครับ ส่วนยางรถอันนี้เป็นยางดอกเดิมนะครับมาจากโรงงานนะครับโรงงานให้มาเป็นตัว Michelin City Grip นะครับดอกยางค่อนข้างหนาเลยนะครับ ผิวสัมผัสของจานก็ยังคงเนียนนะครับปั๊มหน้า3 pot นะครับเป็นระบบเบรกแบบ combine brake นะครับ ต่อกันที่ชุดสีด้านข้างของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบริเวณขอบเลยนะครับเนื่องจากว่ารถมันเป็นสีดำนะครับลูกค้าบางทีอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดนะครับแต่ไม่ต้องห่วงรถที่ร้านคันไหนมีตำหนิผมแจ้งเลยนะครับคันไหนสวยผมบอกสวยคันไหนมีตำหนิผมแจ้งเลยนะครับอย่างขอบตรงนี้นะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับรถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าชุดสีเงากริบเลยนะครับใต้ท้องไม่มีรอยกระแทกกับฟุตบาทนะครับลูกค้าไม่ต้องหาตำหนิครับเดี๋ยวผมหาให้เลยนะครับคันไหนตรงไหนมีตำหนิผมแจ้งนะครับ ชิ้นนี้สวยนะครับ นี่ถ่ายมาด้านหลังนะครับเงาแทบจะทุกชิ้นเลยนะครับรถค่อนข้างที่เรียกได้ว่าเงาเลยแหละนะครับ แม้กระทั่งสติกเกอร์นะครับของหมายเลขเครื่องนะครับก็ยังติดอยู่นะครับยังไม่ถูกออกนะ นี่ครับกรองอากาศนะครับสวยๆลองดูที่หางปลาผ้าเบรกนะครับยังเต็มอยู่นะครับผมนี่นะครับสวยเลยตรงนี้ไม่มีเขอะน้ำมันนะครับ ยางด้านหลังนะครับดอกยางหนานะครับผม ต่อมานะครับมาดูกันที่ เรียกว่าจับหลังนี่นะครับจับหลังเนียนเลยนะครับไม่มีตำหนินะ นี่ ชุดสีรถต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ชุดสีค่อนข้างเงานะครับยังเงาอยู่เลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนบางท่อมานี่นะครับบางท่อเป็นทรง Kevlar นะครับท่อรถยังเป็นท่อเดิมนะครับคอท่อดำสนิทอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มากันที่ชุดสีด้านหน้านะครับใต้ท้องไม่มีตำหนิ แล้วก็ด้านบนนะครับนี่ถ่ายให้ดูบริเวณขอบนะครับ นี่ขอบตัวรถไม่มีรอยนะครับคันนี้ไม่มีรอยล้มชนเลยนะครับผม แล้วก็มีการติด แขวนที่แขวนกับข้าวเอาไว้2จุดนะครับแล้วก็คันนี้เจ้าของเขาได้ติดเขาเรียกอะไรฟิล์มกันรอยนะครับแต่อันนี้ติดเป็นฟิล์มสีใสนะครับติดฟิล์มกันรอยเป็นสีใสนะครับก็อาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆบริเวณนี้ครับถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับผมแนะนำว่าลอกแล้วติดใหม่ดีกว่านะครับผมจะได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คอนโซลรถสีแดงมาแบบนี้นะครับอันนี้คือมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับกุญแจรถมีเป็นกุญแจรีโมทไม้ไอติมนะครับแล้วก็รหัสบาร์โค้ดครบหมดเลยนะครับไม้ไอติม2อันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันก่อนละกัน ใต้เบาะนะครับขนาด กว้างขวางนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ book service มีนะครับนี่รถคันนี้นะครับเจ้าของ เช็คระยะตลอดนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับก็เห็นเจ้าของบอกว่าคันนี้เพิ่งรู้สึกเหมือนจะเพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ รถมีการเช็คระยะไปครั้งล่าสุดนะครับก็ตอน 5,647 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถกัน นี่นะครับเลขไมล์รถตอนนี้วิ่งไปที่ 8,400 กว่าโลนะครับแต่การเช็คระยะคันนี้นะครับ เช็คไปแล้วนะครับตอนรอบ 5,647 กิโลนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าซื้อไปเอาไปเข้าใหม่ต่ออีกทีรอบ 12,000 นะครับผม ทีนี้มาถึงขั้นตอนการสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์แล้ว เดี๋ยวก่อนสตาร์ทเอามือจับคอท่อให้ดูนะครับอันนี้คือมือจับคอท่อได้อย่างนี้เลยนะครับเครื่องเย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอามือกำเบรกข้างหนึ่งนะครับแล้วกดสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดแล้วนะครับนี่นะครับล้อหมุนแล้วนะครับ นี่นะครับเครื่องเดินเบานิ่งปกติเลยนะครับเสียงเครื่องเงียบๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงตอนเดินเบาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆนะครับ คันนี้เครื่องเดิมท่อเดิมชุดข้างก็เดิมนะครับเดิมหมดเลยนะครับใช้อย่างนี้ใช้คำนี้เลยละกันว่าเดิมหมดเลยเดี๋ยวลองดูตอนผมเร่งคันเร่งนะ เนี่ยคันเร่งค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่านุ่มติดมือนะครับแล้วก็มี ไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉินเอาไว้เลยนะครับ ไฟหน้าติดนะครับนี่ไฟหน้าติดปกตินะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟสูง นี่ไฟสูงติดครบหมดนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการสรุปคะแนนของรถคันนี้กันว่าคันนี้จะได้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถปี 2021 เจ้าของมือเดียวนะครับแล้วก็ดูแลค่อนข้างดีด้วยทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยอายุรถคันนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ 6 เดือนมั้งอันนี้คือต้องดูในเล่มอีกทีหนึ่งนะแต่ผมคร่าวๆไว้ก่อนว่าประมาณ 6 เดือนนะครับ อันนี้ถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะที่นี้เอาไว้เลยนะครับเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆวันนี้มีถ่ายคลิปรถหลายคันนะครับ สรุปคะแนนคันนี้ชุดสีนะครับให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 95% นะครับส่วนเครื่องยนต์แน่นอน 95% เช่นเดียวกันนะครับรถสภาพค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยนะครับใช้คำว่าสมบูรณ์เลยนะครับเหมือนไปซื้อใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ทีนี้ลูกค้าเริ่มอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยราคาเท่าไหร่นะครับราคาไม่แพงนะครับลองเช็คได้เลยบนเว็บขายดีหรืออะไรอย่างนี้นะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าขายถูกกว่าบนเว็บแน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้ผมไปเช็คราคามานะครับรถปี 2020 ยังขายกันอยู่ 81,500 82,500 นะครับแต่คันนี้ครับปี 2021 เสนอขายเพียงแค่ 76,500 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับราคานี้ผมยังจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ก่อนจัดส่งนะครับ เช็คสภาพตัวรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็เท่านั้นยังไม่พออีกมีการรับประกันให้อีกนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับให้นานถึง30วันนะครับไม่จำกัดระยะทางเลยลูกค้าซื้อไปขี่ได้สบายใจ ต้องบอกอย่างนี้ประกันเนี่ยจริงๆอ่ะรถนะครับเขามีประกัน ของศูนย์อยู่แล้วนะครับก็คือมีการันตีของเครื่องยนต์อยู่แล้ว5ปีนะครับแต่อันนี้เป็นการรับประกันเพิ่มเติมของผมเองนะครับให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคันนี้จะมีการทำประกันรถหายด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับประกันรถหายหรือประกันอุบัติเหตุเนี่ยแหละเจ้าของเคยพูดไว้อยู่ว่าไปทำของโตเกียวมารีนไว้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นประกันเกี่ยวอะไรเดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครสนใจคันนี้ นะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่ซอยเพชรเกษม 77 นะครับหากมาไม่ถูกก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ 080-558-0396 นะครับแล้วก็ ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกซื้อรถคันอื่นๆของทางร้านได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc นะครับ หรือจะเข้าไปดูผลงานซื้อขายอื่นๆนะครับของทางร้านได้ที่หน้า Facebook นะครับใช้ชื่อเพจว่าMC MOCYC นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า PCX ปี 2021 สวยๆ งามๆ คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ราคาถูกกว่าไปออกใหม่หลายหมื่นบาทเลยนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ